วันนี้น้องนลิลตื่นเช้ามากินข้าวกินโยเกิร์ต เตรียมไปเซอร์ไพรส์พี่นา
ชิ้นเท่าไหร่นี่รู้ไหมนี่กล่องละสี่ห้าร้อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ตัดหน้าแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนเอาเปิดไฟด้วยจ้าอ่า
ขอให้ทุกคนในร้านร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ขอให้หนูร่ำรวยเหมือนกันค่ะ
มาแต่งที่สวยรวยอายุวโนสุขังพลังคุณดูจะเป่า
เป่าเป่าเสร็จแล้วไปจ่ายค่าของด้วยขนมปัง
ของอะไรอ่ะ ไม่เลย
จะไปหาเป่าเลยทำลายไปแล้วเรียบร้อย
โอ๊ยโอ๊ยนาหยิบไปให้พี่ออยสักชิ้นดิไปนะ
เป่าเร็วเมื่อยเว้ย
พี่หนูเดี๋ยวได้เป็นสี่ว่ะพี่หนูอ้าวไม่มีโฟมด้วยอ่ะ
พี่รู้เขาทำอะไรพี่นา
พี่หนูมันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวอย่าหยิบไปให้พี่ออยก่อน
น้ำยาล้างจานไงน้องนะ
เดี๋ยวดิ